ฮัลโหลครับผม ได้ครับกำลังเดินอยู่ในสวนอยู่ เออเลือกดีๆหน่อยนะเลือกตำแหน่งดีๆหน่อยนะ อ๋ออ๋ออ๋อดีแล้วใช่ไหม ใกล้อ่า
กรที่มี จิต อะไรเรียกว่าคิดถึงผู้
ไม่งั้นอ่ะ
ผู้บริโภค
บริโภคแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบางคนนะเขาไม่สนใจนะอัดยาเลย
พอเราก็กัดเอง
พยายามให้ได้ผลสวยๆอย่างเดียว
ก็ใครจะรู้อ่ะ
ค่ะ
ใช่ครับเรา
แต่ความรู้สึกนะเขาก็
เกษตรกรเรารู้แต่เราไม่รู้ใช่
เกษตรกรเขารู้แต่ว่าเขายังไม่กล้ากินอ่ะแล้วเราจะกล้า
ใช่
ทุกวันนี้ก็เก็บไปชิมกันไป
กินนะ เออใช่
แล้วเดี๋ยวนี้เขาบางคนก็กัดกินเลยฮะ
ใช่ไม่ล้างไม่อะไรเลย
ใช่
แต่จริงล้างก็อะไรไม่ออกนะมันเป็นยาดูดซึม
ค่ะ
อ๋อ
แต่เรียกว่าเป็นเกษตรกรที่คำนึงถึงผู้บริโภคถ้าคนที่ไม่คำนึงอ่ะเล่นเรียบร้อย
เดินไปมุมโน้นด้วยก็ได้นะมุมโน้นจะดกเข้าเป็นแถว
ได้
มุมนี้ก็จะไปเก็บไปมั่งแล้ว
ไม่มีครับตอนนี้ไม่มีมันมีโรค
เวลาให้น้ำเราให้นานเท่าไหร่อะ
ต้นนี้คงฉีดยาไม่ทัน
ค่ะ
เวลาให้น้ำ
ให้น้ำให้น้ำ
ให้น้ำประมาณแรกๆใหม่ๆก็เริ่มให้ทีละหน่อย10 นาทีอะไรเงี้ยหลังๆมาก็20
มันขึ้นจากช่วง
ครึ่งชั่วโมง
ขึ้นต้นใหญ่ต้นเล็กแล้วเวลาที่จะช่วงมันจะออกดอกไม่ควรให้น้ำจนถึงตุลาพฤศจิกาเนี่ยคุณจะต้องให้มันแห้งเมื่อกี้คุณมานอมบอกว่าปัดใบไม้ออกแล้วก็ปุ๋ย8-24
ไม่ควรให้น้ำ
ตีลงแล้วก็กบ
ถ้าเป็นช่วงแรก
เพราะไม่งั้นจะมีปัญหาว่าให้น้ำไปมันก็แตกใบอยู่ด้วย
อ๋อ
อย่างที่ผมถามเรื่องแตกใบอ่อน มันมีปัญหา